โยกดูนี่สิ โรงเรียนเราอ่ะมีแข่งประกวดร้องเพลงด้วยนะ ลองไปสมัครไหม
แต่ว่าฉันจะทำได้จริงๆเหรอแก
ทำได้ ฉันเชื่อว่าแกทำได้แน่นอน แกร้องเพลงเพราะจะตาย ลองดูสักตั้งสิ
สวย
สวย เมื่อกี้ฉันได้ยินชมพู่กับหยกมันพูดว่ามันจะไปร้องเพลง
อย่าไปเถอะสงสารคนฟังอ่ะ
ไม่ต้องไปหรอก มีใครเคยบอกหรอว่าร้องเพราะ
อย่ามั่นหน้าเถอะ
สงสารคนฟังอ่ะไม่ต้องไปหรอก
ไปทำไมอ่ะ
เหตุ
มันหลอกอ่ะอย่ามั่นหน้าเถอะ
ไม่ต้องไปหรอก
สงสารคนฟังอ่ะ
แกพูดให้เพื่อนเราทำไมอ่ะ
ทำไม
เพื่อนเราผิดอะไรหรอ
ทำไม
หยกแกไม่ต้องไปฟังนะเราเชื่อมั่นว่าแกทำได้
ไม่ต้องไปหรอกแกฉันอายคนว่ะ จะอ้วกแตก
แก แกว่าฉันจะลงแข่งดีไหมอ่ะ
ดี ฉันเชื่อว่าแกอะทำได้แน่นอน แกไม่ต้องไปสนใจใครทั้งนั้นนะ
ใช่เราว่าแกทำได้อยู่แล้ว แกไม่ต้องไปฟังคำใครทั้งนั้นแหละ มันก็แค่ลมปากของคน
ฉันเชื่อว่าแกทำได้ เอาหน่าอย่าคิดมากไปไปกินข้าวกัน ไป ฉันเชื่อว่าแกทำได้อยู่แล้วแหละ
เราก็เชื่อนะ
ไปสู้
เราเชื่อในตัวแกนะ แกต้องทำได้
สู้ไปสู้
คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง ขว้าง
อุ้ยแก เสียงหยกร้องเพลงว่ะ
กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ
แกงั้นเราเข้าไปฟังใกล้ๆไป
ดูแล
ไปไปไปแก
หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้
อะไรอ่ะอะไรอ่ะลงมาเหอะโอเคเนาะ
น ช่วยชีวิตให้อยู่ในเหมือนเดิมขอบคุณ
โอ้
ที่เธอ
มั่นใจให้ห้ามันน่าให้ร้อย ไม่เคยบอกว่าร้องเพราะหรอลงมาสิลงมาเขินอ่ะ
โยเก่งมาก โยจะไปไหนอ่ะ ทั้งหมดทำความเคารพ
นักเรียนวันนี้นะครับ เราจะมีเด็กใหม่นะครับมาหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวจะให้เด็กใหม่แนะนำตัวเลยเชิญเด็กใหม่เข้ามาเลยครับ แนะนำตัวกับเพื่อนๆเลย
สวัสดีค่ะ เราชื่อนางสาวพัชราพรทองคำ ชื่อเล่นชื่อเมย์ ย้ายมาจากขอนแก่นค่ะ
ปรบมือเพื่อนด้วย เดี๋ยวเชิญเด็กใหม่นะครับ นั่งตรงไหนดี เอาตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นกันแล้วกันเชิญครับ
เด็กใหม่อ่ะ
เป็นเด็กมีปัญหาหรือเปล่าอ่ะ
ย้ายมากลางเทอมอ่ะ
มีปัญหาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
เราขอนั่งด้วยนะ
ได้เลย
วีเด็กใหม่
ย้ายมากลางคันมีปัญหาหรือเปล่าเป็นเด็กมีปัญหาหรือเปล่า
มาซอมากอ่ะ
แกมาจากขอนแก่นเหรอ
เด็กใหม่
อยากไปมากเลยขอนแก่นน่ะน่าจะ
ลองของแล้วแก เด็กใหม่อ่ะลองของเลยไหม หน้าเหมือนไส้อ่ะ
แกงนั้นก็คือหมันไส้
แกต้องลงไปช่วย
ไม่เป็นไรนะเมย์กลุ่มนั้นอ่ะเขาก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละไม่ต้องไปสนใจหรอกไม่เป็นไรหรอก ป้าเดี๋ยววันเนี้ยเราอ่ะจะพาไปเรียนที่ห้องสมุดจะบอกว่าห้องสมุดอ่ะมีหนังสือที่เราชอบเยอะมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะห้องสมุดอ่ะมีแอร์เย็นเย็นเขาชอบมากเลยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นอ่ะเดี๋ยวถอดรองเท้าวางไว้ตรงชั้นเรียนก่อนไป
เฮ้ยแกเป็นคนดีว่ะ แกฉันว่าฉันคิดอะไรสนุกสนุกออกละ
ไหนว่ามาสิ
นี่ตามฉันมา นี่ไง เราเอาของมันไปซ่อนไหมเอาเลยไหม
จัดเลยสิ
แกยังขอให้ งั้นฉันขอไว้ตรงนี้ละกัน มันไม่เห็นหรอกไว้ตรงนี้แหละสมน้ำหน้ามันเหรอแก
ให้พวกแกรองเท้าเราหายอ่ะ
อ้าวหาดูดีๆหรือยัง
ดีแล้วนะ หาไม่เจอเลย
ต้องเป็นพวกนั้นแน่ๆเลยแก
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราช่วยหา
งั้นไปหารองเท้ากันดีกว่าปะ
ทำไมเขาต้องทำกับเราแบบนี้ด้วยอ่ะ ทำไมเขาต้องแกล้งเรา